ใหญ่นะ แม่ทำเล็กๆให้ก่อนไหม
ใหญ่
เออ กินได้
ได้
ได้ไหม
เป็ด
เออ ไม่เผ็ด กินได้ลูก มันเปียกแล้วเนี่ย เอากินกินกิน โอ้ย เก่งจังเลย <laughs> อู้ใหญ่จัง
ว่า ไง
คำใหญ่ๆ
อะไร
กินใหญ่จังเลย
ลูก
พูดไม่รู้เรื่องดอก
โอ้ยกินจะหมดจานแล้วเนี่ย
อ้อง
พ่อเพิ่งถ่ายให้หนูเนี่ย
อืม นี่กินอะไรคะ
กินอ่ะ
เออ เดี๋ยวเพลงมาลูก เดี๋ยว
ฟังเพลงทันสมัยด้วยนะ
มือเลอะ
ว้าวว้าวว้าว
มาแล้ว เห็นไหม
อ่ะกินต่อ
ไม่ดู มากินข้าว
เห็นไหมกินข้าว
เคี้ยวยางไหน หมดปากยางไหน หมดปากยัง โชว์พ่อดิ เอาไว้ในนี้ ไว้ในนั้น เออ อ่ะ เอาใหม่ดีกว่า มันใหญ่ไปอ่ะแม่บอกแล้วหนูเคี้ยว เออ อ่ะ โอ้ เอาเข้าไปด้วย อันนี้เข้าไปด้วย เอาผักด้วย กินซะ เข้าปากไหมน่ะ มันร่วงเหรอ อ่ะ ไง อุ้ยร่วงแล้ว ร่วงไปแล้วร่วงไปแล้ว
เอิง
อืม
คุณครับ อยากฟังเพลงที่คุณจะฟังต่อไปนี้ แบบไม่เสียค่าเน็ตหรือเปล่า แค่รับสิทธิ์ผ่าน ดี แท็ก Music Infinite ที่เชื่อมโลกการฟังเพลงสตรีมมิ่งผ่าน Music App เหล่านี้ ฟังฟรีแบบไม่เสียค่าเน็ต เพื่อลูกค้า ดี แท็กเท่านั้น
หืม เหยียบแม่มา
เก็บอ่ะ
หืม
เก็บอ่ะ
เจ็บเลยต้องหลบ เอาเท้ามาจิกขาแม่ นะ เอาเท้ามาจิกขาแม่มาจ้าเจ็บ แม่เจ็บ เล็บหนูโค้งโค้งอ่ะ อ่ะ ตีไหมอ่ะ อือปะเนี่ย
เอล
อืม กินเองนะ ค่อยๆกินนะ อย่าเอาไปสองมือมันเลอะ มันเป็นน้ำอบไม่ให้เล่น ให้กิน กินไหมเนี่ย เนี่ย ผักบุ้ง โอ
จัง้
กินตำลึงกับเต้าหู้ นี่อยู่ตรงนี้
ใจตัว
ร่วงก็ให้มันร่วงไปลูก ผักบุ้งเคี้ยวด้วยนะ ไม่ให้กลืนนะ
ตาจะ
อืม เคี้ยว
ตาจะ
ค่ะ
ตา
จ้า
ตา
กัดค่ะ กัด แซ่บไหม
แซ่บ
แซ่บ หืม ใครทำให้กินเนี่ย ฮะ
แม่
อืม ขอบคุณไหมคะ ขอบคุณค่ะ อร่อยไหม
แม่
<laughs> แซ่บไหมคะ
แก้ว
อืมแซ่บ แซ่บก็กินให้หมดนะ
แก้วหมด
อ่ะ
หมด
แซ่บหมดอ่ะ อ่ะกินเองโอ้ โอ้ แม่ว่ามันอยู่ในมันอยู่กับพี่กบเยอะมากเลยอ่ะลูกข้างล่างอ่ะ เอาเข้าปากให้ได้สิคะเออช้อนนี้ไม่กินนะคะ ซดน้ำไหมซดน้ำไหม
เอ
อ่ะอ่ะกินกินอ้ามโอ้โหกินผักบุ้งด้วย อืมอุ้ย
น้ำไม่อะไรอ่ะ
ทำดีๆเละหมดแล้ว อืม เหมือนกินสแน็คอะอม <laughs> อุ้ย ไม่เล่นสิคะเละ อ่ะ มันหยุมหยุมเหรอ อ่ะหันกลับมา อ๋อเลอะหมดแล้วลูกเช็ดก่อนเช็ดมือเช็ดมือมือเลอะ อ้าว เช็ดแล้วเอาลงไปอีกทำไมอ่ะ กินก่อนนะคะ อืมพ่อดูสิเยอะเลยหมดเกลี้ยง
วาย
<laughs>
วาย
ไม่เข้า แมวร่วงอ่ะ
เทมา
อือหืออื้อหือจาน ถ้วยไม่ถ้วยไม่ดูดละ
ตบมือไหม เก่งงั้นหมดแล้วตบมือด้วย
จะหมดแล้วจะหมดแล้วเดี๋ยวอย่าเล่นอย่างนี้ จะกินก็กินไม่กินแม่เก็บแล้วนะ โอเค หมดแล้วลูก
อ่ะหมดแล้วหมดแล้วแม่เช็ดหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเคไม่เอาละอ่ะบาย
บ๊ายบายหมดแล้ว หมดแล้วเอาแม่เก็บหมดแล้ว
ไม่
อ่ะทำอะไรอ่ะจะกินเหรอเลอะแล้วนะ
หมดแล้ว อร่อยใช่ไหมน่ะ
ไม่ได้
แซ่บ
แซ่บโอเคอร่อย แซ่บแปลว่าอร่อย
อ่ะ อ่ะ
ไม่ใหญ่
ยัมมี่ไหม
ไม่ใหญ่
ยัมมี่ไหม
นี่
มี่โอเค
นี่
มี่ ยกซดเลยไหม อ่ะยกซดเลย ยกซดเลยอ่ะ อืม แน่แน่แน่
อ่ะเช็ดมือหมดละเช็ดมือปะเช็ดมือ
เช็ดมือนะคะหมดแล้วนะคะบายบายก่อน
พอละบ๊ายบายหมดเช็ดมือ
หมดแล้วอ่ะอ่ะ
หมดแล้ว โอ้โหพระเจ้ายกซดขี้มือตัวเอง
<laughs>
เด็กอะไรเนี่ย
อยากกินใช่ไหมล่ะ
โง่อะ
น้ำ
เกาหลีค่ะ มาจากเกาหลี
โอ้โห
มาจากเกาหลีค่ะ
ทะคระ
อ่า
น้ำ
ภาษาขอมมันเรียกว่าทะคระ
อ่า โอ้โห กินราบคาบจริง อาจจะจดจะซด จะซดก็ได้แต่น้ำเลยลูก โอ้ย พอแล้ว เล่นให้ไหม พอหมด
โอเคเก็บให้แม่เก็บ
โอ้โห โอ้โห
ตายแล้วตายแล้ว
<laughs>
แม่ดี
หมดแล้ว
โอ้โห
โอ้ย แม่เลี้ยงหนูอดอยากไปเหรอลูก โอ้ยจะกินอันสุดท้าย
<laughs>
โอเค โชว์พ่อที่หมดยัง
มาแล้วโอเควางโอเควางเมื่อกี้มีไฟด้วย
หมดแล้ววางอ่ะ พอแล้วลูก อืม
มากี้มีไฟไม่ไฟไหม
กินมีไฟ
ไฟหมดแล้ว
กินมีไฟ หมดแล้วค่ะ
ไฟ
กินมีไฟพ่อ
ไฟแม่
กิบกิบพ่อก่อน
อ่ะไฟ เอ้ยอ่ะ
เออแม่
นี่มาอ่ะ
เชิญแม่
โอเค
พ่อ บายบาย
บาย
หมดแล้วค่ะ <laughs> จะเอาให้หมดทุกอันเลย มันอร่อยใช่ไหม อือหือ อืมตายแล้ว ประสบความสำเร็จสูงมาก
หมดแล้ว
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 เย้
หมดแล้ว
ใครกินหมดคะ หมดแล้ว
หนู
หนูอ่ะหนูกินหมด
บ้า
หมดแล้วมาถอด เลอะหมดเลย โอเค
เยอะเยอะ
เยอะเยอะโอ้ย พี่กบเขาก็ได้กินเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ <laughs> หลายชิ้นอยู่ อ่าทิ้งทิ้งอันนี้เลอะลูกเลอะนะคะ มาเดี๋ยวแม่ไปทิ้งให้นะคะ
ยิง
ค่ะทิ้ง
บาย
บายบายก่อนบา
บายบาย
ย
บายบา
บาย บายบา
ย
ย
ไปแล้วออกไปแล้ว